เจาะหรือยัง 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 ยังไม่เจาะ <laughs> ซ้อมร้องไว้ก่อน สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาส เอียดศรีชายนะคะได้ข่าวว่าโลหิตขาดแคลนก็เลยตั้งใจมาบริจาคโลหิตค่ะจริงๆก็กลัวเข็มนะคะแต่เพื่อการทำความดีเราไม่หวั่นค่ะและถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกเช่นเดียวกันนี่เตรียมอุปกรณ์กันฝนมาแล้วด้วยนะคะโอ้โหอากาศช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วค่ะฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันตั้งแต่ภาคเหนือเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก 70% ของพื้นที่ค่ะจะมีฝนตกหนักที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากกำแพงเพชรพิจิตรอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักหลายจังหวัดเลยนะคะทั้งที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะตกได้ที่นครสวรรค์ลพบุรีอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามภาคตะวันออกฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะฝนตกได้เกือบทุกจังหวัดเลยนะคะทะเลบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันฝนตก 30% ของพื้นที่มีฝนตั้งแต่เพชรบุรีไล่ลงไปถึงภูเก็ตเลยค่ะทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 60% ของพื้นที่สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะทางกทมได้ติดตั้งทั้งเครื่องสูบน้ำและท่อเร่งระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำลงธนาคารน้ำใต้ดินได้เร็วขึ้นค่ะนอกจากนี้ยังมีสถานีสูบน้ำช่วยระบายน้ำลงอุโมงค์ขนาดใหญ่ก่อนปล่อยออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแก้ปัญหาน้ำท่วมขังตามจุดเสี่ยงที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือที่แยกเกษตรและปากซอยสุทธิสารเขตดินแดงปีนี้น้ำไม่ท่วมขังแล้วล่ะค่ะ คือใจเนี่ยก็กลัวเข็มนะคะแต่ยังไงก็ยังอยากบริจาคอยู่ดีค่ะเพราะวันที่ 5 กันยายนเป็นวันการกุศลนานาชาติด้วยนะคะถือเป็นฤกษ์งามยามดีในการทำความดีมีจิตที่เป็นกุศลเพื่อส่วนรวมค่ะ พร้อมแล้วค่ะคุณพยาบาลคะพูดเราฮึกเหิมขึ้นมาเลยพร้อมจะบริจาคเลือดแล้วค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมาค่ะพร้อมมากๆเลยค่ะเอาเลือดดิฉันไปเลย